นี้ก็
เอาคน เราจะเข้ากี่คนก็ได้ครับ
ครับว่าไงครับว่าไงครับครับสวัสดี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 ครับ
แฟงพี่เฉินมาแล้ว
แชโดโลโก้แบบว่าเท่เลยว่ะ
ขอบคุณมากครับเฮียผม คืออย่างนี้ครับคือ ปัญหาคือผมอยากให้ทราบปัญหาเพราะว่า มันคือทั้งเก่าทั้งใหม่เนาะคือ DOOYOO เก่าก็ยังอยู่กับผมอยู่กับ
ถูกต้องใช่ครับ
ฝั่งนู้นมันคือมันตอนนี้ก็คือหลังจากที่เคลียร์เรื่องนั้นจบไปตั้งนานแล้วฮะมันก็ยังมีปัญหาอยู่ ปัญหามันกับพวกผมอ่ะคือพูดตรงนะฮะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับของนี่แหละแต่ว่าตรงนั้นอ่ะมันจบไปนานแล้ว
มีหลายมุม
ปัญหาใหม่ที่มันเกิดขึ้นก็คือ เหมือน มันเล่นกันแล้วเหมือนมันมีคำว่าคอมเมนต์กันมากกว่าครับ
จากที่ฟังก็ประมาณนั้นเหมือนว่าเรามีเรื่องปัญหาคอมเมนต์กันใช่ไหม
ใช่คือซึ่ง พวกผมอ่ะ พูดตรงนะพวกผมมันไม่ได้อยากยุ่งอะไรกับเขาเพราะว่าผมรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยไอ้ฝั่งนั้นอ่ะเราก็ทะเลาะกับเขามานานแล้วมันมี
ก็ใช่ครับว่าจบไม่สวย
จบไม่สวยมันดราม่ามันเยอะนู่นนั่นนู่นนี่ผมไม่อยากจะไปยุ่งอะไรกับเขาแล้วผมก็เลยบอกว่ามึงไม่ต้องยุ่งหรอกอะไรอย่างเงี้ยเล่นลูปก็เล่นตามปกติเว้ยอย่าไปอะไรแต่เสร็จปุ๊บเนี่ยพอ มันเข้ามาเล่นเนี่ย มันมาเจอกันในลูปบ้างเจอกันใน airdrop บ้างนู่นนี่มันจะมีคนแหลมคนหนึ่งฮะที่ใส่หมวกผมไม่รู้ว่า เฮียรู้จักหรือเปล่าผมน่าจะรู้จักเขาดีเลยแหละ
จะมีนะคนแหลมคนหนึ่งที่ใส่หมวกเหรอ
ใช่ครับชื่อสีดำครับ คือคนนั้นน่ะ
อ๋อ
เขา
แบ็คใช่ไหม
ชอบแบบเขาชอบพูดแบบว่าแบบประมาณว่าเขาพูดแบบ เหน็บแนมบ้างพูดด่าไม่ได้ด่าแบบประมาณว่า
ยกตัวอย่างเช่น
ยิงมันดิยิงมันดิปล่อยแม่งไปเว้ยปล่อยแม่งปั๊มยานอกวงเว้ยแม่งเดี๋ยวแม่งก็หมดอะไรอย่างเงี้ยปล่อย
นี่หมายถึง airdrop ใช่ไหมหมายถึงเวลาเจอ airdrop กันใช่ไหม
ใช่คือซึ่งผมก็เลยงงว่าเอ้ย อะไรวะคือปกติเราไม่เคยเรียกใครว่ามันหรือว่าเรียกว่าตัว แต่เนี้ยคือเขาเรียกมันนู่นนั่นนู่นนี่คือเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยคืออ่ะผมก็อ่ะช่างมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น พอใน loop เข้ามาใน loop ใช่ไหมพอมาใน loop ก็มานั่งเหน็บกันอีก พูดตายบ้างตาย
มาใน loop ก็เหน็บกันอีกยังไงเช่น loop เลย loop ที่ว่านี่คือเหมือนเล่นเจอกันร้านกันบ้านอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่เวลาตีตายนู่นนั่นนู่นนี่หรือแบบ มีคนใหม่เขาอีโมสองอย่างเงี้ย
ครับ
คือเขาไม่ขอโทษเขาไม่อะไรนะคือเขาก็เล่นตามปกติอะไรเงี้ยคือซึ่งผมอ่ะไม่ได้แจ้งอะไรเลยนะพี่แบบไม่ได้แจ้งเลยคือ
มาถึงไออีโมสองที่ปั๊มยาบักใช่ไหมไอที่ทำอีโมสองตายสองตัวแล้วปั๊มยาใช่ไหมหรือว่าไง
ไม่รู้ว่า มัน
ไม่รู้เขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเหรอใช่ไหม
ไม่รู้ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็คือเลยแบบปล่อยไปก็ไม่ได้อะไรแต่คือแบบเวลาเล่นในลูปก็จะแบบตายดังๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบงงว่าเอ้ยอะไรวะ มาแบบตะโกนอัดหูทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมาช่วงแรกๆเนาะช่วงที่แบบเริ่มมีปัญหา พอในลูปเริ่มแล้วเริ่มมาแจกลายเซ็นนู่นนั่นนี่อยู่ดีมาพูดแจกลายเซ็นซึ่งอยู่ดี
เรื่องจากลายเซ็นนี่มันคือยังไงปะ
ผมไม่รู้ครับคือ
พี่ในคนในแก๊งพี่ฟังได้ป่ะพอดีมันยืนฟังก็ได้ฝั่งดูละให้มันฟังฝั่งเราได้ไหม
ได้ครับได้
แก๊งเราใครอยากแก๊งเราใครอยากฟังเดี๋ยว
เมื่อวานแล้วพี่
แก๊งเราใครอยากฟังฝั่งนี้มาฟังฝั่งนี้ด้วยนะ
คือ
ที่อยู่ตรงรอทอ
เฉยว่าแบบ
ต่อเลย
เขาแหลมในรูปแหลมในกิจกรรมแต่ทำไม story ไม่เล่น
ไอ้แจกลายเซ็นคือไงขอคำว่าแจกลายเซ็นหน่อยอยากรู้ว่าแจกลายเซ็นคือยังไง
ต้องถามเขาครับ
คือ
ไอ้ฝั่งเขาพี่ฟังแล้วแต่หมายถึงว่าที่ฝั่งเราอ่ะคือที่เราฝั่งเราอ่ะคือยังไงหมายถึงที่ฝั่งเรารู้สึกคือยังไง
ฝั่งผมอ่ะที่ความรู้สึกผมนะ
ครับ
เล่นบ้านเสร็จวิ่งออกวงแต่พูดตามหลังมาว่าเอ้ยแจกลายเซ็นเว้ยขึ้นรถแจกลายเซ็นเว้ยขึ้นรถแจกลายเซ็นเว้ยซึ่งทุกกลุ่มเขาพูดอย่างนี้หมดเลยครับแล้วพูดเฉพาะพวกผมด้วยแต่เขาบอกว่าเขาพูดให้ทุกคนได้ยินหมดเลยผมก็เลยถามว่าใครบ้างครับผมถามหน่อยเฮียได้ยินไหมพวกเฮียเคยได้ยินเขาว่าขอแจกลายเซ็นไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ไม่อยู่ด้วยมันไม่รู้เรื่องอยู่แล้วไม่
ก็อาจจะเพราะผมไม่ค่อยเจอเขาด้วยหรือเปล่า
ไม่เจอพี่เราไม่เจอ
นั่นแหละคือผมไม่รู้ว่ายังไงอ่ะแต่คือเขาชอบพูดตามต่อท้ายตลอดพี่เข้าใจใช่ไหมผมก็ติดแล้วแจกลายเซ็นคืออะไรวะแขวะอะไรกูเปล่าวะพูดอะไรเปล่าวะ บางครั้งก็แบบปล่อยเช่ารถเช่าแท็กเช่าวิชั่นเว้ยนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบ พูดให้ผมได้ยินทำไมในเมื่อ วิ่งออกหลูไปก็เงียบๆก็จบ
ก็คือหมายถึงว่าไม่รู้ว่าเจตนาที่เขาต้องการเขาจะสื่อคือสื่อว่าพูดทำไม
สื่อพูดทำไมพูดเพื่ออะไรพูดให้ผมได้ยินทำไมอะไรอย่างนี้ ก็คือ เขาก็พูดไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆแล้วบางแล้วหลุบที่ผมแบบทนไม่ไหวแล้วก็คือ เขาเนี่ยกับเขาเนี่ยอยู่กับผมนอกวงเนาะกับพี่จอร์จอยู่นอกวงทั้งสองคนที่เหลือเข้าไปเล่น5 คน พอเขาเล่นจบเขาวิ่งออกวงมา เขาก็พูด ก่อนขึ้นรถลิมูซีนเพื่อนเขาออกวงหมดแล้วนะ เขาพูดว่าขึ้นรถเว้ยขึ้นรถเว้ยแจกลายเซ็นเว้ยแจกลายเซ็นแจกลายเซ็นป้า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 พอเขาขึ้นรถไปเขาขับออกไปแล้วเขาขับออกไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไร เขาขับกลับมารอบสองแล้วเขาพูดว่าเฮ้ยเพื่อนเราอยู่ในวงเหลือปะวะ เสียงนี้นะครับเพื่อนเราเหลืออยู่ในวงปะวะโอเคโอเคไม่มีป้าไปแจกลายเซ็นต่อ แล้วก็ขับออกไปอีกรอบหนึ่ง พี่ว่าพี่ผมควรรู้สึกไงพี่ว่ามันเหน็บไหมมันแนมไหมเพราะว่าในเมื่อขับออกไปรอบแรกแล้วยังขับกลับมาแล้วพูดต่อ
คือพี่แชร์ก่อนได้ไหมคือต้องบอกที่บอกว่าเราก็รู้อยู่แล้วอะว่า คือจะบอกว่าตอนที่วันนี้พี่ก็ไปฟังเรื่องที่ให้เราเคลียร์กันอะคือมันจบไม่สวยครับคือหมายถึงว่าเรากับเขาคือเหมือน คือมันคอมเมนต์กันตั้งแต่ตอนแยกกันแล้วอะ พี่เลยบอกว่ามันไม่แปลกหรอกที่เวลามันมีอะไรแบบนี้แล้วมันจะ เหมือนแบบมันจะติดใจกันอะ ฉันถามว่ามันแขวะกันไหมพี่ตอบไม่ได้อะพี่พูดตรงๆนะมัน คือใช้คำว่ามัน พี่เป็นคนนอกกันใช้คำนี้กันพี่เป็นคนนอกพี่แค่มารับฟังอะฉะนั้นพี่เลยบอกว่ามัน เป็นเรื่องที่เราแบบว่าเหมือนเราคอมเมนต์กันอยู่แล้วครับมันพูดอะไรมันก็ติดเรื่องกันได้อยู่แล้วอะครับประมาณนั้นเหมือนที่เวลาแบบผมกับซิมเพิลหรือผมกับ ตอนที่มีปัญหากันอย่างเงี้ยเวลาพูดอะไรมันก็ติดเรื่องกันได้อยู่แล้วเพราะคนมันไม่ชอบกันอยู่แล้วครับ
ผมเข้าใจครับ
เลยบอกว่าสุดท้ายแล้วผมว่าไม่คุยกันให้เคลียร์ไปเลยแล้วแบบให้ก็ตีเคลียร์ให้มันจบไปอะไรแบบเนี้ยมันจะได้เคลียร์ไปเพราะมันก็จะเป็นแบบนี้เรื่อยๆอะไรเงี้ย ไม่คุยกันเป็นแบบนี้ไปเลยล่ะ
คืออย่างนี้ครับคือพวกผมอะกับพี่จอร์ดอะตอนที่เราแยกจากกันใช่ไหม
ครับ
ช่วงที่ผมยืนอยู่แลนริมเลตรงที่ไม่ได้ยืนตรงแลนพยัคฆ์ขาวแล้วฮะไปยืนตรงที่เฮียเจมส์เขาจัดไว้ให้ก็ไปยืนแล้ว
อ่าครับ
เขายังติดต่อเรื่องรถอยู่เนาะพี่จอร์ดก็มาแลนผมหวัดดีเขาตลอดนะถามเขาได้เลยผมคุยกับเขาดีมากทุกคนผมคุยดีมากครับ
อ่าครับ ครับ
ผมไม่เคยไปนั่งคอมเมนต์หรืออะไรอย่างนี้น้องๆผมอะผมสั่งไว้แล้วว่ามึงอย่าไปคอมเมนต์เขานะเว้ยคือมันจบก็คือจบไอ้ที่เราผ่านดราม่ากว่าจะผ่านมาก็
คนจอยนะ
3-4 วันมันน่าเบื่อผมก็พูดอย่างนี้
อ่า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 
เขามันก็ไม่ไปยุ่งหลังจากที่เขาออกแก๊งไปแล้วไม่เคยยุ่งเลย ไม่เคยยุ่งแม้แต่ครั้งเดียว
ก็ฟังไปหลายเพลงแล้วนะคะ
แล้วก็
ก็คือเหมือนตั้งแต่วันนั้นที่เราเคลียร์กันคือเราเองก็คือไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาถูกไหม
ไม่ครับไม่เคยพูดตามหลังหรือแบบไม่เคยแบบเจอหน้าแล้วบอกเอ้ยไอแปดอยู่กับกูเว้ยเอ้ยไอ้นี่นะไม่เคยครับของอยู่กับกูเว้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยพูดไม่เคยครับไม่เคยเลยไม่เคยไปยุ่งอะไรกับเขาเลย
อ่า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  อ่าอ่า
อะไรประมาณนี้เสร็จปุ๊บ
อ่าโอเค
มันมีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง loot box จบแล้วพูดคำว่ามารยาทขึ้นมาเขาอธิบายว่า
เดี๋ยวนะรูดบล็อกจบแล้วพูดเรื่องมารยาทขึ้นมาหมายความว่าไง
น้องผมมีมารยาท
เออเนี่ยครับผมเป็นคนเล่นใช่ไหมครับ
ตัวเขาอ่ะ
ผมไปเล่นกับเบน
นะมึงเล่าเลย
ครับ
แล้วมี DOOYOO กดเกิดมาครับบอกว่า DOOYOO ออกนะครับแต่ DOOYOO พวกพี่จอยังไล่ตีผมครับแล้วเขาไม่ออกใช่ไหมเพื่อนผมก็เลยถามว่าสรุป DOOYOO เล่นหรือไม่เล่นครับอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ๋อเรื่องนี้เหมือนพี่ฟังมาอยู่แล้วไงต่อ
ครับแล้วพี่จอก็กดเกิดขึ้นมาครับแล้วก็เดินออกโลกไปแล้วก็กด
ไป
shouting บอกว่าก็น้องผมมีมารยาทอะครับพูดมันเสียงกวนๆครับ ก็น้องผมมีมารยาทอะครับ
ร่วมงานเฉยๆนะ
แล้วผมก็แบบแล้วก็แนวออกขำขับรถขำไปใช่ไหมครับผมก็เลยทวิตแบบ
ไปแสดงความยินดีใช่ไหมครับ
ขอเบอร์พี่จอหน่อยใช่ไหมครับ ก็เรียกเขามาแลน
อ่าครับ
แล้วเขาก็มาแลนครับ
ตัวคิดว่าไงเราควรชวนเขาไปดีไหม
ก็แบบว่าคุยกันว่า พูดว่าอะไรครับมารยาทสักอย่างผมได้ยินแค่นี้ใช่ไหมครับ ก็บอกว่าก็น้องผมมีมารยาทนะครับ
อ่า
ก็คุยกันสักพักหนึ่งแล้วเขาก็ไปครับ แต่เพื่อนบอกว่าเอาไปไป
ไม่มีทางเสียใจแน่นอนครับ
กลับได้เลยครับกลับได้เลยเขาก็ขำต่อท้ายมาอีกครับเหมือนแถมมาเรื่อยๆชอบแถมอะ
คือเขาไม่ใช่คนพูดใช่ไหมแต่ว่าน้องผมมาไล่ออกแลนว่าไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยคือพี่จอร์ดอ่ะเขาจบใช่ไหมนะตรงนั้นบริบทตรงที่เล่นรูทบ็อก
<laughs> อ่า อ่าอ่า
ครับ
จบแล้วคือเราเคลียร์กันนั้นจบน้องผมแบบอ่ะโอเคถ้าแบบอย่างนี้ก็อ่ะไปไหนก็ไปปะก็คือแบบไม่ชอบกันนะพี่เนาะพี่เข้าใจใช่ไหม
อ่าครับครับเข้าใจ
แบบก็ไล่ให้ไปอะไรอย่างเงี้ย ไปไหนก็ไปปะอะไรอย่างเงี้ยพอจังหวะจะขึ้นรถ กำลังจะขับออกขำตามต่อท้ายมาขำแ
ครับ
คุย story ต่อ
บบชัดเจนมากพี่ขำแบบเสียงล้อหลอกเลยแบบขำมาต่อเลย
ไม่คือเขาก็อยากให้ผมรับฟังไงเข้าใจปะเขาก็อยากให้ผมฟังกูก็ฟังเฉยๆกูไม่อยากจะตัดสินใจเข้าใจปะ
คือพวกผมจบ ไม่ตามต่อแล้วก็คือจบก็คือจบ แต่เขาอะไม่จบที่เขาขำต่อท้ายมา แล้วเขามาบอกว่า
ไปคุย
ทำไมครับแลนห้ามขำเลยครับน้องผมอารมณ์ดีเขาพูดอย่างนี้ใส่ผม
เขา ไปครับพี่
ได้ค่ะ
เข้าใจใช่ไหมว่าแลน PK ห้ามขำแล้วครับแลนพยัคฆ์ขาวห้ามขำแล้วครับเป็นแลนห้ามขำแล้วครับ แล้วน้องผมอารมณ์ดีไม่ได้เหรอครับคือผมบอกว่าอารมณ์ดีอารมณ์ดีได้พี่แต่ว่า
อ่า
แค่ปรับวงไมค์อะให้คุยกับเพื่อนก็คุยกับเพื่อนไปคุยในวอลคุยไป อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่คือเขาวิ่งแล้วเขาขำต่อท้ายมาแบบ
เบอร์พี่เขา
ไม่ปีไม่คุยเหมือนไม่อยากจบอะฮะก็เลยเลือกที่จะคุย คือเขาไม่ยอมจบง่ายๆคือเขาไม่จบฮะ คนเราถ้ามันจะจบจริงๆเขาควรเดินออกไปเงียบๆโดยไม่ต้องพูดอะไร
งานดีทุกที่
แต่นี่คือขำต่อท้ายผมได้ยินแบบขำแบบให้ได้ยินแน่ๆฮะ
แฟนสภาเรียกไปข้างล่างอะให้ไปคุย story เฮียม
พี่คุยให้จบก่อนแหละ
เออแล้วเราสรุปเราแล้วสรุปเรื่องมันจบยังไงอ่ะคืออันนี้คือเรากับเขาตีกันไหม
เดี๋ยว คุยต่อเดี๋ยวเราคุยต่อ
คือตอนเนี้ยมันผมอะพูดตรงๆว่าผมอะก็ลงไม้ลงมือแล้วก็คือผมแทงไปแล้วเนาะ
อันนี้ก็พอรู้อยู่
คือผมมาถามว่าไม่ซ้ายไม่ขวาแล้วพี่ติดอะไรกับผมเปล่า เขาบอกว่าไม่ติดแต่อนาคตก็คงจะเป็นอย่างนั้น คือผมไม่รู้ว่าอนาคตอ่ะเขาจะคิดอะไรก็แล้วแต่แต่คือเขาพูดว่าในอนาคตเขาก็คงจะเป็นอย่างนั้น แต่เขาบอกไม่ติดผมเลยถามว่า แล้วน้องพี่อะติดเปล่า พี่กับผมไม่ติดใช่ปะแล้วน้องของผมอะ เออน้องคุณอะติดเปล่าเขาบอกว่าไอคนชื่อคิงคองอะที่คนใหม่อะเขาบอกว่า เขาก็ไม่ติดผมก็ไม่ติดผมก็เลยแทงเขาครับ
เอไปคุยกับสภาก่อนไหม เดี๋ยวค่อยไปคุยกันค่อยหาจะมาคุยกันได้ปะเออเกี่ยวกับสภาก่อนไป
น้องผม
เออแล้วยังไงเองเข้ามาสรุปอะไร
แล้วสรุปที่ซิมเพิลมาพูดกับ DOOYOO อ่ะเขาพูดว่าอะไรอ่ะ
เขาพูดว่า
เขากำลังวิ่งไปครับ เขาคุยกับดูไว้อยู่
เขามาสั่งให้ DOOYOO เล่น1 ทุ่มเหรอ
ผมไม่รู้ครับ แต่คือที่ผมได้ยินคือ1 ทุ่มไปอะไรอย่างเงี้ยประมาณว่าตาม1 ทุ่ม1 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยฮะคือ
พยัคฆ์ขาวครับ สภา
ไปก่อน
คำสั่งแล้วครับ
ไปก่อนก็ได้ครับไปก่อนเลยครับไปก่อน
ไปก่อนเดี๋ยวพี่ตามไป
พี่ไปคุยพี่รู้เรื่องอ่ะ
เซ็นเขาหาหลักฐานไม่ใช่เหรอ
ก็ไปสิพี่เจนครับเดี๋ยว
ครับครับ
คุยเรื่องรถต่อนะพี่ที่พี่เคยคุยกับเซนไว้อ่ะ
เออได้เซ็นว่าไง
ที่พี่บอกว่าจะขอคืนครึ่งหนึ่งครับพี่
อ๋อเออ
จะเอาประมาณเท่าไหร่ครับผมจะได้ตามรถมาให้ก่อน
เป็นอย่างนี้เส้นมันมีรถอะครึ่งหนึ่งมันมีกี่คันนะ9วะถูกไหม9ถูกไหมที่คุยกันไป9
พี่ไอวิชั่น7ใช่ไหมครับ
วิชั่นมี7แท็ก1
แป๊บนึงนะพี่เฉินนะผมขอเปิดแป๊บนึง
มีใครได้ร้านอยู่ปะ
ผมกำลังไปแดง ลงปะ
พาไปด้วยธรรมะ
พาพี่โอล่ามาด้วยดิ
เฮ้ยมีใครไปร้านบนร้านเขียวไหม
วิชั่น6คันครับพี่เฉิน
วิชั่น6ดูนะถามจอร์ดเอาชัวร์ๆเพราะพี่ไม่ชัวร์เพราะว่าตอนที่ อันนี้มันมีตอนนั้นมันมีแลกไปด้วยคันหนึ่งมีเซตโต
พี่เฉิน DOOYOO เขาสนิทกับซิมเพิลเหรอพี่
เซโน่1คันพันโล8คันครับ
อะไรนะไอชา
เขาสนิทกับซิมเพิลเหรอ
ใครวะไม่รู้ว่ะพี่ยังไม่รู้เรื่องมันคืออะไรวะ
ซิมเพิลบอกให้เล่นทุ่มหนึ่ง DOOYOO เขาเลยบอกว่าทุ่มหนึ่ง
ซิมเพิลบอกเล่นทุ่มหนึ่งคือขี้อะไรวะเรื่องนี้พี่ไม่รู้
ตอนที่เขาแบบว่าตกลงกันอะ ที่ต้องถามพยัคฆ์ขาวว่าพี่ตอนที่เขาคุยกันอะ หน้าสภา
เรื่องข่าวคือไงนะครับอะไรเล่นทุ่มหนึ่งผมไม่เข้าใจ
คือเมื่อวานเขาคุยยืนคุยกันที่ผมอยู่เอาง่ายคือเมื่อวานเขายืนคุยกันแล้วเหมือนแบบตอนแรกเขาคุยเรื่องเวลากันว่าจะไปคุยสภากี่โมงแล้วตอนแรกมันเหมือนแบบ 2-3 ทุ่มเลยประมาณนี้แหละ แต่เหมือนซิมเพิลเดินไปพูดกับไอ้ DOOYOO มั้งแต่ไม่รู้พูดว่าอะไรผมมันไม่ได้ยิน
เขาบอกว่า
เดินไปพูดอะไรสักอย่างเลยแหละ แล้วเหมือนมันก็เลยเปลี่ยนเวลาเป็นทุ่มหนึ่ง ประมาณนั้นพี่ตอนแรกก็ DOOYOO บอกว่าไม่ว่างทุ่มนึงอ่ะ DOOYOO บอกว่างประมาณ2 ทุ่มครึ่งหรือ3 ทุ่มไปแหละ
อ่า
เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วเหมือนซิปเปิลก็เดินไปพูดอะไรไม่รู้แต่ไม่ได้ยินนะแต่ของผมอะมุมผมอะไม่ได้ยินกัน แต่เห็นว่าเดินเข้าไป
ไม่เดี๋ยวพี่ไปถามไอ้จอร์ดแต่ไม่เป็นไรแค่ไอ้เรื่องมันจะ ถูกจะชอบใครไม่ชอบใครมันส่วนของเขาอะ
ใช่ใช่มันเป็นสิ่งของเขาอยู่แล้วพี่ใช่ใช่
ใช่มันเป็นสิ่งของเขามันไม่ใช่ว่าเราไม่ถูกกับเขาแล้ว
ไม่ใช่เรื่องของเราใช่
เราจะมาให้เขาไม่ชอบตามมันก็ไม่ได้แต่แค่ว่า พี่แค่อยากรู้เฉยว่าไอ้เหี้ยพวกมันทำตามคำสั่งเอออยากรู้เฉยว่ามัน
เขาพูดว่าอะไรใช่ไหม
บังคับอะไรมันหรือเปล่าหรือว่า
มุมที่พวกผมนั่งฟังไม่ได้ยินอย่างแค่นั้นแหละแต่แค่รู้ว่าเข้าไป
ใช่คือมันช็อตมันเฮี้ยตรงที่คือเขาเดินไปพูดแล้วอยู่ดีไอ้ฝั่งนู้นก็พูดเลยนั่นแหละผมแค่อยากรู้เฉยว่าเพราะอะไร
อ๋อเหรอโอเคโอเคโอเค
ผมแค่อยากรู้ว่าสนิทกันเหรอหรืออะไรมากกว่า
ได้เดี๋ยวพี่ลองทำดู
เอาว่าเรื่องนี้พวกผมฟังมา300 take แล้วพี่
อ๋อเหรอโอเค
แต่แค่พี่เพิ่งเข้ามาได้ฟังแค่นั้นแหละ
เข้าใจละ แล้วพวกมึงฟังหลายตลบแล้วดิ ฟังหลายฝั่งแล้วดิ
ก็บอกไม่ฟังตั้งแต่ตอนเขามีปัญหากันที่แลนด์เมื่อวานแล้วคือถ้าแบบในมุมพวกผมนะเอาแบบมุมคนนอกนะแบบไม่อยากแต่ถ้าที่ฟังแล้วก็คือเขามีปัญหากันแหละแต่แค่แบบ คือน้ำเสียงมันก็เหมือนคนมีปัญหากันอยู่แล้วพี่เข้าใจปะ คือคนฟังมันรู้อะแต่แค่เขาเลือกที่จะไม่ตีกันมากกว่า
อ่ะก็ใช่
คืออีกฝั่งหนึ่งก็อยากตีแหละอีกฝั่งหนึ่งก็เลี่ยงโดยการไม่ตีแต่คือมีปัญหากัน
แย่แย่กันอยู่ก็ลงไปที่เรา
ที่ฟังอะ แต่ก็เหมือนเรากับไปกับซิมเพิลใช่ใช่ใช่คือแบบนั้นเลยพี่เอาตรงอะ
เป็นก่อนเลยใช่ไหมล่ะ ก็ถึงบอกว่าทำไมไม่คุยให้มันเคลียร์กันไปเลยอะ ไม่ได้ไอ้เซนสรุปเซนยังไงนะไอ้เรื่องรถเอาให้เคลียร์เอาเรื่องรถทีละประเด็นกันเดี๋ยวงง
เออวิชั่นมีทั้งหมด7คันแรกกับพี่เฉินไป1คันใช่ไหมครับจะเหลือทั้งหมด 6คัน
เคลียร์ อ่ะใช่ครับมี วิชั่น6เซโต1
ใช่ครับแล้วก็พันโล8คันครับอยู่ที่พี่โฉ1คันยังไม่คืนเป็น9
อ่ะโอเค เออ
รถ4 2คันครับ มีบัฟฟาโลคันหนึ่งแล้วก็โคโมดะคันหนึ่งครับโคโมดะพี่โฉยังไม่ได้คืนให้ผมครับ
เจอโฉมไปอยู่ดูอยู่แล้วถูกไหมโฉมไปอยู่ที่ดูอยู่แล้วถูกไหม
ก็ 300 โล ครับครับแล้วก็มี300โล3คันครับ ใช่ครับ 300โล3คัน
เป็น เป็นอย่างนี้เซน พวกรถโลกับรถซิ่งอ่ะคือพี่หักครึ่งครึ่งเลยอ่ะก็คือเอาคืนไปครึ่งเอาคืนไปครึ่งเลยก็เท่ากับว่าดูอยู่ในครึ่งอยู่นั้นครึ่งอ่ะมันก็คือแบ่งกันไปเลยครึ่งครึ่งจบจะจบจบเคลียร์ไป
นะครับพอเจนจะได้ตามรถมาให้พี่เฉินก็จะได้
เออเพราะแม้อย่างนี้มันกลายว่ามันไอ้เหี้ยมันก็ไม่เคลียร์สักทีเรื่องเนี้ยแล้วกลายว่ามันจะได้เคลียร์แล้วพี่ก็ แล้วพวกมึงมีปัญหากันอยู่ด้วยอ่ะไอ้เหี้ยกูก็ มันไอ้เหี้ยถ้าเกิดกูฟังแล้วแบบว่าฟังจากฝั่งนู้นไม่ฟังฝั่งมึงฟังฝั่งมึงไม่ฟังฝั่งมันไอ้เหี้ยมันก็ ไม่รู้ดิกูทำตัวลำบากอ่ะเลยให้พวกมึงเคลียร์กันเองดีกว่าเลยอยากแค่เคลียร์เรื่องรถให้แล้วก็ให้มึงเคลียร์กันเองดีกว่าพี่ไม่อยาก เข้าไปยุ่งอ่ะมันพูดลำบากด้วยว่ะรู้จักพวกมึงทั้งสองฝั่งอยู่แล้วอ่ะมันก็พูดลำบากอ่ะ ให้เองเคลียร์เออเองเคลียร์กันเองดีกว่าแต่แค่ว่าเรื่องรถอ่ะแบ่งไปเลยครับครึ่งครึ่งจบเลยง่ายสุด
เข้าใจครับพี่เข้าใจ เดี๋ยววันนี้ ถ้าเป็นไม่ได้เดี๋ยววันนี้เคลียร์เสร็จเลยครับแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรกับเขาก็ได้เคลียร์ได้
เออได้แล้วก็ เออ เออเองได้เคลียร์เรื่องอ่ะมันให้จบเลยเดี๋ยวพี่บอกไอ้จอร์ดไป
ใจผมก็อยากตีอะพี่ให้มันจบๆไปอะเพราะเขาชอบแพ้อะ
ก็ได้ไง ก็ที่บอกว่าให้มึงเคลียร์กันเองเลยไม่อยากยุ่งจริงๆเออเดี๋ยวพี่จะบอกจอร์ดไว้เออเดี๋ยวพี่จะบอกจอร์ดไว้ว่าให้ติดต่อเซ็นนะ
ครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวเคลียร์ให้เรียบร้อยครับ ครับครับ ครับพี่เฉิน
เฮ้ยไอ้จอร์ดเบอร์เฮียอะไรวะ พี่เบอร์จอดปะ
ไม่มีพี่
ไปว่าเฮียอะไรวะ
ที่นี่ผมมีที่สุดละ
ปวดหัวเนาะพี่
เออเดี๋ยวเฮีย
เราหน้าไปไหลต่ออ่ะพี่ผมว่า
เออกูได้วันไหลต่อปะ เฮียกูได้วันไหลต่อปะกู
<coughs> ไม่แต่ผมรู้สึกได้อยู่แล้วพี่ตั้งแต่ผมขอทำ DOOYOO แล้วมันต้องมีอยู่แล้ววันเนี้ย
ก็พี่ถึงบอกว่าที่มันทำ DOOYOO พี่พอรู้เหตุผล พี่บอกว่าพี่พอรู้เหตุผลอยู่
มันยังไงวันนี้มันก็ต้องมาถึงแล้ว
ลักษณะมันที่มันอยู่ดีมันกลับมาทำ
สวัสดีครับ
มันมีเหตุผลสวัสดีครับสวัสดีครับน้องชายวอร์มสวัสดีครับน้องชาย
ทักทายเฮียไม่ได้ทัก
สวัสดีครับเออไม่เจอกันนานเลยนะ
คือพอฟังไงฟังมันเหนื่อย
เฮ้ยวอร์มเป็นไงบ้างอะแกเป็นไงบ้าง
เรื่อยๆพี่ตอนนี้ก็มีตีกับวิชั่น
เฮ้ยวันนี้เหรอ
ใช่แต่เขาไม่มาครับเขาสภาเรียกก็ไม่มา
อ๋อ หมายถึงมีตีกับเขาแต่เขาไม่มา
ใช่
วันไหลเปล่า
น่าจะใช่ไหมแต่เขาเมื่อคือมีตั้งแต่เมื่อคืนแล้วพี่ก็คือหลังเที่ยงคืนเขามาบัฟ หน้าแลนแบบผัดกันบัฟอะ
อ๋อ เขาบัฟเองก่อนเหรอ
บัฟกันไปบัฟกันมาครับมันเกิดมาจากเรื่องราวแล้วก็ มีเรื่องกันมาตลอดแบบ ใครชนะก็แซะกันอะไรเงี้ย แล้วเมื่อคืนเขาก็บัฟผมก็เลยแบบ รำคาญแล้วก็เลยแทงไป แต่ว่าสภาเขาปิด มาเปิดวันนี้
<laughs> แล้วมาบัฟเองเรื่องอะไรอะเขาบัฟเองเรื่องอะไรอะ
มันมีปัญหากันมาตั้งนานครับพี่เฉินแล้วก็คือตีกันไปรอบนึงแล้วทีเนี้ยมันแบบจบไม่ค่อยดี เดี๋ยวแล้วพอเล่นไลน์เล่นบ้านกันอะพอเขา ชนะใช่ไหม เขาว่าพูดอะไรนะบวกหนึ่งบวกหนึ่งเว้ยอะไรเงี้ยแบบผมก็เลยพูดบ้างก็เลยแบบยาวเลย
อ๋อที่เริ่มจากไอเหตุเกิดจากไอบวกหนึ่งแล้วก็ยาวเลยเหรอ
ใช่ครับใช่แล้วมันยิ่งเหม็นหน้ากันมาอยู่ก็ยาวอะผมก็เลยเออเล่นให้มันจบๆไป
แต่ดีแล้วพี่ที่เหม็นแล้วได้ตีกันนะเข้าใจว่าบางทีเหม็นกันไปเหม็นกันมาแต่ไม่ได้ตีกันได้ตีอะน่าหงุดหงิด
เออ
ถ้าเหม็นแล้วได้ตีมันยังจบไงพี่เข้าใจปะ
ใช่
ใช่ใช่มันจะได้จบ
ก็จะตีให้มันแบบว่าเคลียร์แผลกันไปมันก็จะจบกันไป
เลยจะจบไม่ได้นั่งล้อหลอกกันไปเรื่อยๆอ่ะ
ใช่ผมว่ามันรำคาญนะพี่มันแบบ ต้องมาคอยล้อหลอกต้องมาคอยแบบดูเชิงกันอะ อย่างเขาก็อยู่แลนด์ชมพูใช่ไหมผมก็อยู่แลนด์ชมพู มันก็ต้องเอาแล้ววันนี้กูน้อยเว้ยไอ้เหี้ยเอาไงดีวะอย่างเงี้ย วันนี้กูเยอะเว้ยแต่เขาน้อยมันต้องมาคอยอย่างเงี้ยกันอะแล้วพอแบบฝั่งไหนได้เปรียบก็ไปบัฟกันอะไรเงี้ย
ตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างนี้เลยเหรอวะ
ใช่พี่บอกว่า
มันเป็นอย่างนี้กับทุกแก๊งนะพี่กว่าจะตีได้มันดูยากนี่แหละถ้าเอาตรงๆอ่ะกว่าจะหาเรื่องไปตีได้มันดูยากอ่ะถ้าอีกแก๊งไม่ยอมมันถ้าอีกแก๊งยอมมันก็ง่ายไง
ใช่ใช่
เหมือนทุกแก๊งมันก็แบบว่าต้องรอให้มันพร้อมจริงๆถึงจะเล่นอะไรเงี้ย
บัฟในลูปก็ชิลใช่
อ๋อเออใช่ใช่มันเรื่องบัฟในลูปมันบัฟไม่ลูปกันมันเลย
ต่ออะไรพี่สนุก
ล้อหลอกกันบ้า
แต่มันถึงมีประเด็นตามต่อมาได้ไงเพราะว่ารู้ว่าบัฟในลูปมันไม่ติดอะไรมันก็เลยเป็นปัญหาตามต่อมาไง
ใช่แบบจะมาสภาก็โดนตัด
แต่อีกนาน
ง่ายๆอ่ะ เพราะมันเป็นกิจกรรม
คือบัฟในลูปเดือนนี้อีก2 เดือนได้ตีอ่ะผมว่า
ก็สุดท้ายเรื่องพวกนี้มันต้องอยู่ที่แก๊งคุยกับสภาว่าคิดเห็นยังไง หรือว่ามองว่ามันเหมาะสมไม่เหมาะสมพี่ว่าสุดท้ายแล้วสภาเขาวางกฎมามันยืดหยุ่นได้ถ้าทุกแก๊งมันคิดเห็นแบบเดียวกันว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมันถ้าบัฟมันก็ควรจะมีเรื่องได้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ย
เข้าไปคุย
ใช่ครับ
สุดท้ายมันก็ต้องเสียงส่วนรวมไงมันไม่ใช่แค่เสียง
มันเกิดจากความที่ ความไม่แพ้อะพี่แบบแพ้ไม่ได้เพราะว่ามันเหม็นหน้ากันใช่ไหม ถ้าแบบกูไม่พร้อมกูก็ไม่เล่นอะไรครับ
เชียโคตรเดือด
เนี่ยอย่างวันนี้สภาเรียกมาแล้วเขาไม่มาใช่ไหมก็แค่โดนปรับล้านเดียว
อ๋อเออเออเออก็กลายว่ามันก็แค่ร้านเดียวถูกปะ
ใช่ใช่ ก็เลยแบบว่า มันก็น่าจะยากยาวไปผมว่ารำคาญมันแบบ มันต้องมาคอยแบบ ฟังเขาขับรถวนมาบัฟมาบัฟมาแซะอะไรเงี้ยผมก็โอ๊ย มาตีเถอะมาเปิดสักทีเถอะ จะได้จบจบไป
<laughs> ให้มันจบกันไปอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมแบบโอ๊ย ผมก็ไม่ได้พร้อมไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าแบบผมแบบรำคาญเฉย
<laughs> อยากให้จบจบสักที
ใช่ครับจะได้แบบเออทำนู่นทำนี่กันสะดวก
<laughs> โอเคตามนั้นแหละบอลเลยว่ากันไปก็กับแดนไปไปเลยเจออะไรกันอะไรกันไปเออว่าไง
มีอีกเรื่องหนึ่งผม
อะไรว่าไง
เรื่องซ้อมนี่แหละพี่
เอาดิพูดได้ปะดิว่า
ปรึกษานิดนึงช่วงนี้คนปรึกษาผมไม่อยู่ละ
เออได้ว่าไง
ผมไปซ้อมกับแก๊งหนึ่งมาแล้วทีเนี้ยมันแบบ no picture อะ cinema เลยอะ
เออ
เพราะว่าปืนแพ้ขาดเลยอะแบบผม
มึงรอบไหนซ้อมเป็น story mode เหรอ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ใช่ครับ story mode ปืนเต็ม25 25
แล้วต่อ
แล้วปัญหาคือว่าผมมาวางปืนหลัก
รถของท่านกำลังจะถูกลบ
อ่ะ 8 คน เพราะว่าที่เล่นกับพี่แวนที่อะไรมาเขาก็วางไว้8แล้ว
กรุณาขึ้นรถของท่าน
แต่ฝั่งเขาว่าเล่นปืนทุกคนแบบเป็นทุกคนอะจริงๆอ่ะ เขาแบบว่ายิงเราล่วงไวมากแล้วพอถ้าเขาล่วงเขาก็แค่เปลี่ยนเป็นอาวุธเล่นแต่ปืนเขาวนยิงตลอดแบบแพ้ปืน
คือเอาอย่างงี้พี่บางพี่อธิบายเข้าใจก่อนว่าทำไมก่อนที่พวกพี่ที่พี่เล่นกันมาถึงเป็นปืนแปดที่พี่เล่นปืนแปดเพราะว่าพี่มั่นใจว่าแปดคนเนี้ย คือไหวแน่เข้าใจใช่ปะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเองเจอในกรณีที่แบบว่าเองรู้สึกว่าเชี่ยแปดคนเราไม่ไหวอ่ะเองก็ต้องเพิ่มปืนเข้าไปอันนี้วิธีการแก้แบบยืดหยุ่นเลยนะ คือที่พวกพี่วางว่าปืนแปดอ่ะเพราะว่ามั่นใจว่าปืนว่าแปดคนเนี้ยปืนมันไหวกว่าเขาไงเข้าใจใช่ปะแต่ฉะนั้นน่ะถ้าเกิดเจอแก๊งที่มันรู้สึกว่าไอ้เหี้ยแม่งแบบว่าแปดคนแม่งไม่พอว่ะสุดท้ายพี่ก็ต้องเพิ่มปืนเข้าไปอีก เป็น15ไหมเป็น16ไหมหรืออะไรแบบเนี้ยเข้าใจใช่ปะสุดท้ายมันต้องยืดหยุ่นอ่ะมันต้องเพิ่มเข้าไปได้ตลอดนะครับไม่ใช่ว่า fix ว่าแปดแล้วต้องแปดอยู่อย่างนั้นวัดจนแบบว่าวัดจนกว่าจะชนะไม่ใช่
ให้ไปเก็บรถไง
เพราะว่าปืน
ต้องยืดหยุ่น
แพ้อะ พอสมมติปืนหลักตกสักสองคนเงี้ยใน fight มันก็คือสู้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าปืนเขาก็จะวนยิงวนยิงโดนซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็มันก็เรื่องปกติอยู่แล้วใช่ครับมันเรื่องปกติอยู่แล้วเองก็ต้องปรับเปลี่ยนตามไง ก็อย่างที่บอกว่าเองอย่าไป fix ว่าปืนแปดที่เคยวางกันไว้อะเองอย่าลืมว่าปืนแปดที่พวกพี่เคยวางไว้มันต้องเป็นใครบ้างล่ะปืนแปดถูกไหมใครเล่นบ้างล่ะไอ้พวกไอแวนหรือใครเล่นถูกไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับ
แล้วในเมื่อตอนนี้มันไม่มีพวกคนที่เล่นปืนจ๋าๆแบบนั้นแล้วอะเองก็ต้องเปลี่ยนไงก็ยื่นหน่วยวิธีการในเมื่อ8คนไม่พอใช่ปะต้องกี่คนถึงจะพอก็เราเพิ่มเข้าไปดิมัน10ไหม12ไหม15ไหมถ้า15ไหวแล้วหรือเงี้ยก็ไม่ต้องเพิ่มแล้ว หรือว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยพอเพิ่มเป็น10แล้วแม่ง10คนแม่งไหวว่ะพี่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็อยู่ที่แก๊งที่ต้องเจออีก บางแก๊งก็เล่นปืนเยอะบางแก๊งก็เล่นปืนน้อยบางแก๊งก็เล่นปืน8คนเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยืดหยุ่นไปอะ สุดท้ายแล้วถ้าจะให้เอาให้คุ้มที่สุดก็คือเล่นปืนได้ทุกคนนะนั่นคือ perfect สุดแล้ว
อืมผมก็คิดวางก็คิดงั้นที่วางคิดก็คือแบบว่าเล่นทุกคนใครตกก็ค่อยเปลี่ยนลงกลางไฟคนไม่มีปืนก็ลงไปก่อนอะไรเงี้ย
แต่บอลต้องวางหลักไว้ก่อนอะสัก10คนหรือ15คนอะวางหลักไว้ก่อนว่าไอ้พวกนี้ต้องเป็นปืนอยู่บนรถแน่ๆแบบเนี้ยไม่งั้นมันจะมั่ว
อืม สมมติปืนหลัก10คนตกประมาณ5พี่เฉิน ก็คือ
ปืนหลัก10คนตก5
ใช่ไหม
ปืนหลัก10คนตก5มันก็ยิงแล้วก็หาวิธีขึ้นรถแล้วก็อีก5คนก็ต้องช่วยได้ดิถูกป่ะก็แปลว่า10คนมึงตก5อย่างน้อยฝั่งเขาก็ต้องตกเหมือนกันดิถูกป่ะ หรือว่า10คนมึงตก5แต่เขาไม่ตกเลยอย่างงี้มันก็คนละเรื่องป่ะวะ
ก็คือแพ้ตั้งแต่เริ่ม
แล้วก็ต้องเพิ่มปืนเข้าไปอีก ถ้า10คนแล้วอ่ะมึงยังตก5แล้วเขาไม่ตกเลยก็แปลว่าปืนเองไม่พอก็เพิ่มปืนเข้าไปอีก แต่ถ้าได้ปืนทั้งแก๊งแล้วอ่ะแล้วมึงยังตก
จะพอ
จนกว่าจะพออ่ะ
โอเคว่าที่โดนมาก็นั่นแหละพี่เฉิน
ใช่ครับมันเป็นวิธีเล่นแบบใหม่แล้วมันเป็นวิธีเล่นแบบใหม่กันหมดแล้วครับ
ว่าที่วอนวางว่าวอนเอามาจากเก่าๆที่เขาให้มา
ใช่ใช่มันต้องยืดหยุ่นมันต้องยืดหยุ่น
โอเค
เอาไปลองดูวอนลองดูแล้วไม่อยากซ้อมก็ชวนพี่ซ้อมได้พี่ว่างซ้อมไปแล้วลองนับไปดิหาวันที่ว่าง
ได้เฮีย
ซ้อมกันอ่ะ เดี๋ยวนะที่วันที่มันว่างอ่ะแล้ววันเองว่างอย่างเงี้ยมาซ้อมกัน
เดี๋ยววอนมานัดล่วงหน้าแล้วกันเพราะว่าพี่เฉินต้องนัดล่วงหน้า
ได้เลย
วันอาทิตย์ไม่ได้แล้ววันหนึ่ง
ดีถูกต้องรู้ใจมากเลย
โอเคครับว่ากันพี่เฉินขอบคุณมากครับ
จะไปแล้วน้องชาย ไป let's go ไปเถอะก่อนเราจะไม่ได้กลับแลนด์ด้วย เอ้านี่ทำเฮียอะไรเดี๋ยวคนมาทักกูไปกับอะไรสัตว์ อยู่ร้อยเข้ามาทักมั้งเดี๋ยวก็อยู่ยาวๆอีกอะไรอ่ะ
ลูกเชิญส่งเงินแกงไหม
จ๋าได้จ้าเอ้ยพี่เอ๋ไม่ส่งเหรอนะ นี่ของวิกใหม่เหรอของวิกใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
เท่าไหร่
อ๋อ
ลุงเฉินจะส่งทั้งหมดเลยไหม แต่ถ้า
เอายันสิ้นเดือนนี้เลยเอาให้มันจบเดือนนี้ไปเลยอะเท่าไหร่
ทั้งหมดมัน 7M มาครับ
เราจบเดือนนี้เลยนะ
ใช่ครับ
21 ล้าน
มัน 7M ครับแต่ถ้าคูณ3ก็21ครับ
โอเคถามว่าเท่าไหร่นะพี่ไก่14ใช่ไหม
ครับผม
อ่ะครบแล้ว3คน
ครับผม
เป็นนะ
น้ำมาขำอะไรวะ
ถ้าพี่ลงสภาผมกาพี่นะ ถ้ามีชื่อกูลงสภาอย่าว่าแต่กูกามึงกากูเลยกูฉีกชื่อกูออกอ่ะ <laughs> กูฉีกชื่อกูออกอ่ะ ไม่แต่ด้วยความที่ผมเข้าใจว่าบางทีน้องๆมาคุยด้วยว่าอย่าลืมว่าเราอยู่ที่นี่แล้วก็รู้จักน้องๆมาไงไอ้บอลก็น้องๆที่เป็นพวก ไอ้พวกน้องๆไอ้แวนเก่าไอ้พวกแวนไม่อยู่แล้วน้องไม่รู้จะปรึกษาใครคุยกับใครอ่ะ เข้าใจไหมแล้วไอ้เหี้ยฝั่งหนึ่งมันก็เหี้ยเมื่อกี้ก็เรื่อง DOOYOO เก่าไอ้ฝั่งหนึ่งก็ DOOYOO ใหม่ฝั่งหนึ่งก็ DOOYOO เก่าเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ มันก็เลยคุยกันหลาย step ครับแต่สุดท้ายแล้วมันอย่างที่บอกว่ามันรู้จักกันนะมันก็ปรึกษากันตามภาษาแหละไม่ได้อะไรมากกว่านั้นหรอก